ครับมาแล้วครับพระเอกผมนี่ว่าที่แชมป์ครับผมคนต่อไปเพิ่งกลับมา ตะวันฉายดีดีได้เงินโบนัสแล้วจะให้ผมยืม10,000ให้ยืมไหมให้ยืมไหม
ฮะ
ให้ยืมไหม10,000
อะไรนะยืมนะ
เงิน
ยืมใช่ไหมยืม
10,000 เออยืม
ยืม อืม
ให้ไหม
ไม่ได้ตังค์เลย
เออพูดถึงให้ไหมพูดถึงถ้าได้แล้วให้ไหม
ยังไม่ได้ตังค์เลย เดี๋ยวดูก่อนว่าไอ้นี่หมดยังอะไรยัง
ให้ไหม
ให้
มันก็แค่นั้นเอ้ยเวลาบอกว่าให้เนี่ย ยิ้มไปหน่อย ได้โบนัสเท่าไหร่1.7
ครับผม
ล้าน 1,700,000นะครับผมค่าตัวอีก1 ล้านบาท สุดยอดมากตะวันฉายน้องผมดีให้เงินผมยืมเป็นหมื่น แสงมณีไม่ดี
เอาไป20,000จบ
20,000ยืมก็เดี๋ยวจะให้แสงมณีไม่ดีบุญแสงมณีบุญ แสงมณีหันมาพี่ไป แสงมณีตะวันฉายผู้ดีตะวันฉายให้ยืมเงิน20,000เย่ ให้เลี้ยงเนี้ยอีกกิโลเลี้ยงทางค่าย10 โล
เอาไปมาสั่งมาไปเป็น100 โลก็สั่งได้
สั่งเป็น100 โลก็ได้เป็นไงน้องผม ผมรักน้องผมเอาหมัดนั้นไงหมัดนั้นนะ
ฟุกไม่ฟุก
ไม่ฟุกฝีมือว่าที่แชมป์ต่อไปนะครับผมขอให้น้องได้โบนัสทุกไฟ
ครับขอบคุณมากครับพี่
เย่ เย่ก่อน
เย่
เย่
เดี๋ยวผมส่งให้พี่